เคยเจอกันบ้างไหมคะ ที่บอกว่าจะหาซื้อบ้านให้พี่สาว แล้วคุยไปคุยมาขอค่าคอมมิชชั่นเราเฉย วันนี้เพื่อนๆจะทำยังไง อสังหาง่ายๆ มีเรื่องเล่าค่ะ ขอต่อราคานู่นนี่นั่น แล้วก็ขอให้เราแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้ครึ่งหนึ่ง เป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะให้ไหมคะ ให้เราทำเป็นเซตมาตรฐานแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นนายหน้ามีความรู้แบบนายหน้า หาสินเชื่อให้ผู้ซื้อได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นพี่สาวญาติหรือใครก็แล้วแต่ เรายินดีจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ครึ่งหนึ่งแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเขาไม่มีความสามารถทางด้านนายหน้าเลย เมย์แนะนำให้เซตเป็นมาตรฐานนะคะ มาตรฐานโดยเป็นค่า refer โดยปกติแล้วเราจะให้ค่า refer อยู่ราวๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมมิชชั่นของเรา วันนี้มีใครที่มาบอกว่าหาซื้อให้ญาติ หาซื้อให้พี่สาว แล้วหาค่าคอมให้ตัวเอง วันนี้เราลองเซตแบบนี้ดู ถ้าคลิปนี้ใครชอบช่วยกดชอบให้หน่อย หรือใครอยากจะแชร์คอมเมนต์ว่าเคยเจอกันบ้าง ช่วยกดคอมเมนต์ด้านซ้ายให้หน่อยเนาะ แล้วถ้าคลิปนี้ดีช่วยแชร์และบอกต่อ จะได้เป็นกำลังใจให้เมย์หน่อยนะคะ